ใครที่สายหมูกระทะนี่ต้องร้านนี้เลยร้านมีชื่อว่ายัมมี่ยัมมี่บาร์บีคิวฟอร์ยูหมูกระทะบุฟเฟ่ครับร้านนี้อยู่ในซอยวังหินตรงเข้าไป2กิโลเมตรลอยใต้สะพานรถไฟก็ถึงเลยจ้า อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่เองและจะบอกว่าร้านเนี่ยเขามีลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่คนโตผู้ใหญ่ร้านนี้ก็ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือร้านเนี่ยเขาจะเก็บวัตถุดิบไว้ในห้องแอร์ซึ่งปราศจากแมลงวันสะอาดแน่นอนนะคะอาหารซีฟู้ดเขาก็มี และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือหอยเนี่ยเขาตัวใหญ่มากๆ เหมือนกับหอยนิวซีแลนด์เลย และดูซิกุ้งอ่ะเขามีตักกันไม่อั้นนะไซส์ของกุ้งเขาเป็นไซส์ขนาดกลาง และใครที่ชอบกินหมูสามชั้นสไลด์นะต้องที่นี่เลย ดูสีสีสันนี่บอกถึงความสะอาดแล้วก็ความสดมากๆ และหมูสามชั้นสไลด์นะมีตักให้ไม่อั้นถึงหมดก็เติมได้ตลอด และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะเขามีสันคอหมูสไลด์นะ โอ้โห เนื้อมาชาบูนะเนี่ย และที่นี่นะเขามีเมนูอื่นๆอีกมากมาย มีให้เลือกตักกันอีกเยอะแยะเลยและอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะเขามีโปรโมชั่นพิเศษ ผู้ใหญ่มา3ท่านนะลดเหลือ269 บาท ในส่วนของท่านไหนที่มารีวิวให้กับร้านนะก็จะลดเหลือ269 บาทพร้อมเครื่องดื่มสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปอ่ะแล้วเหลือ 249 บาท พร้อมเครื่องดื่ม แล้วก็เพิ่มเตาย่าง60 บาท โอ้โห สุดยอดจริงๆที่จะบอกว่าใครชอบกินกับชีสนะที่นี่เขาก็มีดูสิมันเยอะจนน่ากินที่สุด ในส่วนของน้ำจิ้มมาเขามีความละมุนและเด็ดสุดๆแล้วเรื่องของการบริการที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเขาจะดูแลท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านทานจะหมดหรือว่าน้ำซุปจะหมดนี่เขาจะมารีบเติมให้ท่านทันทีเลย อย่าลืมทุกคนแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ